ใช้แค่โซดาอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้อย่างอื่นนะคะ ระหว่างทำความสะอาดก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟจะช็อตเคล็ดลับจุ๊บจิ๊บวันนี้นะคะ เราจะมาบอกถึงวิธีการล้างตู้เย็นนะคะ โดยไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ เพราะตู้เย็นนะคะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่เราใช้เก็บอาหารนะคะ ใช้แค่โซดาอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้อย่างอื่นนะคะ เทโซดาลงไปใน ถังนะคะ หรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราถนัดนะคะ ผ้าคีริ้วหรือผ้าสะอาดอันไหนก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่ามันสะอาด เอามาชุบโซดาค่ะ ไปเช็ดกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ โซดานะคะจะมีสารบางชนิดนะคะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างที่ทำลายต่อสุขภาพเรานะคะ แถมยัง ทำให้ไม่มีกลิ่นด้วย เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทำความสะอาดก็อย่าลืมถอดปลั๊กนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟจะช็อตเอานะคะ นี่นะคะแล้วก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ เช็ดไปในทางเดียวกันนะคะ ให้คราบสิ่งสกปรกมันมาทางเดียวกันนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เช็ดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะสะอาด เท่านี้นะคะเราก็ได้ตู้เย็นนะคะที่สะอาดขึ้น โดยไม่มีสารเคมีใดๆนะคะ ที่ทำลายต่อสุขภาพเรานะคะ